สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> เลิกงามย่ำดีนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับของคุณพี่ธนวัฒน์นะครับ พี่เพิ่นบ่ได้มารับรถเอง <laughs> เพิ่นอยู่ติดงานอยู่กรุงเทพนะครับประเทศงานอยู่กรุงเทพ ก็เลยให้แฟนเพิ่นมารับให้นะครับ อยู่บ้านข้อไม้นะครับตำบลคอนกาม อำเภอยางชุมน้อยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ มาตรฐานคือเก่านะครับ อันนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ด ไฟแนนซ์กับเซลกาไว้แต่เดือนว่างหันนั่นละนะครับเลิกงามย่ามดีเพิ่นมื้อนี้ ก็เลยได้โอกาสนะครับ มาส่ง ตอนแรกว่าว่าสิขึ้นมาอยู่ดอกมาที่ ติดงานนะครับติดงานอยู่กรุงเทพก็เลยบ่ได้มา มากับปลาเดียดกับเซลล์ผมเพื่อเอาจึ๊บนี่ ถอดง่ายๆแต่ว่าใส่ยาก นี่ไอ้เพิ่นเอาเป็นโปร ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับ เพิ่นเอาเป็น รายเดือนนะครับ ดาวอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นบาท เซลกาซอยเพิ่นไป สี่หมื่นนะครับ <laughs> ซอยเพิ่นไป สี่หมื่นครับมือนี่เพิ่นใส่เงินรับรถอยู่แสนสองหมื่น บาทถ้วนนะครับ บ่ได้ใส่คนค้ำ อ่าเพิ่นเอาเป็นงวดรายเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ แม่นบ่ล่ะ <laughs> เดือนละหมื่นห้าสามปีนะครับสามสิบหกงวด <laughs> เอานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่พานซอยปลาเดียดก่อนนะครับ <laughs> นะครับ ใส่พานแล้วเรียบร้อย อันนี้ไอ้เป็นอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ใบมีดดันดิน พานพวนนะครับ สองสองหก E Pro นะครับ ไทยลึกยังแกนโลก คือเก่า แล้วก็โรตารี่นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ทั้งนี้เพิ่นเฮ็ดพ่นนะครับพ่นหอมพ่นพริกนะครับเพิ่นก็เลยใส่พานหก ที่จริง อ้ายเพิ่นอยากได้คาดน้ำนั่นแหละแต่ว่าอยู่น้ำเซลกาบ่มีนะครับคาดเนี่ยต้องซื้อข้างนอก ก็เลยแนะนำอ้ายเพิ่นเพิ่นจัดการแล้วว่าซั่น มาตรฐานนี่เรา อ่ะนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่น เอาดากเข้าไปพอแล้วว่า เพิ่นบ่ได้มารับด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยให้เฒ่าพ่อเพิ่นเพิ่นมีรถไถมาเช็คให้ นะครับ <laughs> บ่มีผู้ขับดอกพอแล้ว สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ สี่สิบแรงฟรีดาวนะครับ บ่เป็นดาวอยู่ สามหมื่นห้าเด้มันเป็นดาว สี่หมื่น นะครับ ส่วนลดมันเพิ่มขึ้น ครับ ฟรีดาวแต่ว่าดาวสี่หมื่นนะครับ <laughs> ตั้งดาวสี่หมื่น ใส่งวดกะ เริ่มงวดใหญ่งวดแรกมกรานะครับปีหกแปดนะครับงวดใหญ่กับธันวาปีหกแปด ปีละแสนเอ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์โมเมนต์หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้บาทนี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าร้อยเท่าใดบุล่ะ <laughs> จำบ่ได้นะครับ โอ้เป็นเอาคำคำห่านไว้ นะครับ อ่าถ้าสิดาวแบบบ่ใส่คนค้ำคืออ้ายเพิ่นนี่ก็ ใช้เงินเจ้าของอยู่แสนกับสองหมื่นนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทมาตรฐานคือเอาของแถมสองรถพ่วงครับเต็มแฉเลยเพิ่น <laughs> ราคาเงินสดนะครับอยู่หกแสน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ สำหรับเดือนนี้อยู่หกแสนเอ็ดเพราะส่วนลดมันเพิ่ม นะครับ <laughs> มาตรฐานคือเก่านะครับ ห้าสิบกับฟรีดาว ครับสี่สิบกับฟรีดาวสามสิบสองกับฟรีดาว
ให้มันบีดแน่สนะ จะปิดทำไม
ไปย้ายเสาน่ะก็นั่นย้ายย้ายเสาสองเสานี่ออกอีกจังน้อยให้มันเข้าไปในใน
เนี่ย นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิเอาเข้าไปไว้ข้างในนะครับ
ผมอยากพังใส่รถแต่มันหนักอยู่เด้
เอานะครับพ่อหอมปากหอมคอ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกะจังโทรมาสอบถามเซลกานะครับเบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลยก็มีนะครับ ช่วงนี้จะอาจจะบ่มีได้ลองไถเดี๋ยวมือไอ้เพิ่นขึ้นมาจังจะมาพาเพิ่นไถอีกเทื่อนึง นะครับ สำหรับคลิปนี้กะสิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ